SawEsanBanthung แกงคั่วเขียดขาคำใส่บักเขือแล้วก็ผักกวางตุ้ง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำแล้วก็ขั้นตอนการเฮ็ดแบบง่ายๆอีสานบ้านเฮาเลยเด้อจ้ามาอีกแล้วค่ะกับเมนูบ้านๆสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้ของเฮาก็สิเป็นแกงคั่วเขียดขาคำเราก็ใส่น้ำพอเจาะลงไป เอาผักที่สุกยากลงไปก็สิมีบักเขือกับผักกาดจ้อนเอาใส่ลงไปให้ผักเขาสุกซะก่อนเนาะค่ะเขาจั่งสิเอาเขียดเนี่ยนะไอ้เขียดขาคำเนี่ยลงไปใส่หอมหัวแดงซอยกับตะไคร้ซอยลงไปเติมลงน้ำลงไปจักหน่อยค่ะเพื่อให้บักเขือเราสุกเร็วขึ้นถ้าให้มะเขือเราสุกจักคราวอยากให้มันสุกเร็วเราก็ปิดฝาไว้ให้มันโหมอยู่ในนี่เดี๋ยวให้มันสุกจักหน่อยนะคะเราก็สิเอาเขียดขาคำลงไปแล้วเราก็สิปรุงรสชาติกันผักเราก็สุกแล้วบักเขือสุกแล้วบัดทีนี้เราก็สิเอาเขียดขาคำนี่ลงไปเขียดขาคำนี่ค่ะใส่ลงไปเลยเขียดขาคำนี่มันสิแตกต่างจากเขียดจะนะตรงที่ขามันน่ะสิเหลืองๆจั่งซี้จ้ะแล้วก็หนังของมันนี่มันสิลื่นกว่าเขียดจะนะเขียดจะนะนี่หนังมันสิเป็นผิวขรุขระมากกว่าอันนี้ก็ถามผู้รู้เพิ่นมาแล้วจ้ะเพิ่นก็แนะนำมาจั่งซี้คือความแตกต่างระหว่างเขียดจะนะกับเขียดขาคำถ้าน้ำหน่อยก็เติมได้นะคะเติมน้ำพออเจาะส่ำนี้ล่ะแล้วก็ปิดฝาไว้อีกจักคราวให้มันโหมให้มันสุกให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุงแซ่บๆเครื่องเทศของเรา หลังจากที่เราใส่เขียดลงไปแล้วบัดทีนี้เราก็สิปรุงรสชาติ ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยข้าวคั่วข้าวคั่วนี้เราสิใส่จากช้อนแกงก็ได้หรือว่าเบิ่งปริมาณของส่วนส่วนประกอบของเราเนี่ยจ้ะว่ามันสิน้อยสิหลายส่ำใดแกงส่ำนี้เราก็ใส่ประมาณจักครึ่งช้อนแกงก็พอหรือผู้ใดมักหลายก็ใส่ประมาณจักช้อนแกงหนึ่งกำลังพอดีก็ปรุงรสตามใจชอบถ้าผู้ใดมักรสชาติเปรี้ยวแหน่จักหน่อยหนึ่งก็อาจสิใส่บักขามเปียกลงไปก็ได้ส่ำเนี่ยค่ะบ่ได้ยากนี่ก็สุกแล้วเดะนี่สุกแล้วก็เดี๋ยวชิมรสชาติเบิ่งก่อนอืมเข้าท่าอยู่ตั่วล่ะส่ำนี้ล่ะค่ะแกงคั่วเขียดขาคำใส่กับผักกวางตุ้งหรือว่าผักกาดจ้อนแล้วก็บักเขือส่ำนี้ล่ะค่ะส่ำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยอืมตอนนี้รสชาติก็ได้ที่แล้วบัดทีนี้เราสิตบท้ายด้วยหอมก็สิเป็นหอมต้นหั่นใส่ลงไปค่ะตามด้วยใบผักอีตู่ตะไคร้แล้วก็ใบผักอีตู่ใส่ลงไปตามใจมักคนให้เข้ากันเป็นอันว่าตักเสิร์ฟได้ส่ำนี้ละจ้าเฮ็ดกินกันง่ายส่ำนี้ล่ะค่ะ